ยังบ่สุกปานใดเดะ มันยังสดๆอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้ผมสิมาแนะนำสำหรับมือใหม่ หรือท่านผู้ชมที่คิดอยากสิปลูกแตงโม แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใด ปลูกเดือนใด เก็บเดือนใด คลิปนี้ผมสิมาแนะนำท่านผู้ชม พร้อมกับบอกโรคแตงโม แต่ละรอบว่า เขาสิเฮ็ดจั่งใดครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ถ้ามักช่องของผม คิดว่าช่องของผมมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของผม ต่อไป จะได้เฮ็ดคลิปดีๆ ที่มีประโยชน์ ฝากแหน่เด้อครับ ครับ ก่อนอื่นผมสิบอก ว่าการปลูกแตงโม ปลูกปีหนึ่งปลูกได้สามเที่ย หรือว่าสามรอบ เดือนที่เริ่มปลูกคือรอบที่หนึ่ง คือเดือนกันยา ไปถึงสิ้นเดือนพฤศจิกา เขาเรียกว่ารอบปลายฝนครับ ก็คือว่ารอบปลายฝนต้นหนาว สำหรับโรคแมลงก็สิมี รอบ รอบ รอบปลายฝนเนี่ยครับ หลักๆนี่สิมีเพลี้ยเหนียวหรือว่าเพลี้ยน้ำตาลที่มันสิเกาะอยู่นำใบแตงโมเราครับ หนอน หนอนนี่ก็สำคัญเลยครับ หลักๆเลยครับนี่ แล้วก็ราใบไหม้ เพราะว่าตัวนี้มันสิมาครับ เพราะว่า หลัง ไอ้ที่ผมพ้อมาก็คือว่าหลังจากฝน ฝนหายไป แล้วก็มันสิมักมีราใบไหม้มาพร้อมกับลมครับ เพลี้ยไฟก็บ่เท่าใดครับรอบนี้ สถานที่ปลูกหน้านั้นก็คือไร่ที่ชันพื้นที่สามารถระบายน้ำได้ครับ สำหรับรอบที่สองก็คือรอบเดือนที่สมควรปลูกก็คือรอบต้นฝนครับ คือเดือนเมษายน ไปถึงเดือนมิถุนายน ก่อนฝนสิเร่งครับ เขาจะปลูกช่วงนี้ ส่วนโรคและแมลงที่สิมีหลักๆก็สิเพลี้ยไฟ ระยะแรกสิต่อเนื่องจากหน้าแล้งครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็สิเป็นหนอนพวกราจุดสนิม พวกนี้สิเกี่ยวกับรา ราใบเป็นจุดครับ สถานที่ปลูกก็คือเราปลูกตามไร่ที่มีพื้นที่ให้มันสูงแหน่จักหน่อย เพราะว่าให้น้ำมันระบายถ่ายเทได้บ่เป็นขี้ขัง คันหม้องใดเป็น เป็นหลุมเป็นนี่เราก็ปรับแหน่เล็กน้อย ให้มันระบายน้ำได้ สามารถปลูกได้แล้ว ครับ สำหรับรอบที่สามก็คือรอบหน้าแล้ง รอบหลังเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็สิลงทุ่งนาครับ เดือนที่สมควรปลูกคือเดือนหลังเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วประมาณเดือนพฤศจิกา ไปสิ้นสุดประมาณเดือนกุมภาครับ สำหรับโรคและแมลงเราสิ สิพ้อกันรอบนี้ก็สิประมาณเพลี้ยไฟ หนอน เพลี้ยเหนียว หลักๆครับจะเป็นเพลี้ยซุมนี้ แนะนำสำหรับมือใหม่ที่คิดสิเริ่มปลูกแตงโม ผมก็อยากแนะนำให้เริ่มปลูกในรอบช่วงต้นฝน หรือว่าปลายฝนเป็นอันดีที่สุดครับ เพราะโรคและแมลงมันสิบ่ บ่ค่อยหลาย หรือว่าบ่ร้ายปานรอบแล้ง เพราะว่ารอบแล้งมัน มันเป็นรอบอากาศมันแห้งแล้วเพลี้ยไฟ พวกเพลี้ยเหนียวต่างต่างมันก็สิมาเฮ็ดให้ต้นพืชเราบ่ บ่ใหญ่ ก็อยากแนะนำให้สำหรับที่จะเฮ็ด ผมก็อยากให้เฮ็ดช่วงปลายฝนต้นฝนกับมือใหม่ สิได้ผลเป็นดีกว่าทุกรอบเลยครับก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ